ฝั่งซ้ายบวกปิงลี่นะครับเตรียมเคลื่อนพ้นเข่าฐานนะครับทางคุณนาลินปีฝั่งซ้าย
ครับตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับ
ทาง ค่ายบั้งไฟบ่ต้องรอบั้งไฟขึ้นนะครับบ่ต้องรอบั้งไฟออกจากฐานนะครับเข้ามาจอได้เด้อท่าน
ครับทีมงาน
ทาง
แอดเทวดาครับพี่น้อง
ค่ายบั้งไฟแต่ละค่าย เพราะว่าเป็นทางบั้งไฟอยู่ไกลนะครับไกลพอสมควรสำหรับวันนี้
ครับแอดเทวดาครับพี่น้องครับบั้งไฟขวัญใจมหาชนครับแอดเทวดาครับ
เพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อเวลาด้วยนะครับ ขอบคุณนั่งค่ายบั้งไฟทุกๆค่ายนะครับที่ให้ความร่วมมือกับการจัดคิวจัดลำดับตัวนี้
แล้วครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงสอดต่อแย่หูแล้วนะครับสำหรับทีมงานแอดเทวดานะครับ ผลงานจะเป็นยังไงลุ้นกันเลยครับแอดเทวดาครับ
ขยับย้ายเลยนะครับ ทางคุณมาลินขยับออกมาเลยนะครับคุณมาลินฝั่งซ้ายขยับมาครับแอดเทวดาพอปล่อยแล้ว อาพี่น้องขยับออกครับขยับออก เชิญ ตึกพุทธสูง ลบไปบ้านลบไปใกล้ได้เวลาหลายผลงาน แอดเทวดาจง ลา
ดันไปลูกดันไปดันไปลูกดันไปดันไป ดันไปดันไปแอดเทวดาครับ สุดยอดของการเดินทางครับ แอดเทวดาครับพี่น้องครับ สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับล่างไปล่างไปลูกล่างไป ล่างไปล่างไป สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับการเดินทางของแอดเทวดามื้อนี้ครับ ครับ นี่ครับฉายาข้อลอยวีครับพี่น้องครับแอดเทวดาครับมื้อนี้สุดยอดมากๆครับลุ้นกันเลยครับมื้อนี้ ครับควันยังไม่ได้ดับนะครับตอนนี้ครับ งามมากๆครับ หางดีครับพี่น้องครับเอาลงมาล่างๆจะได้เห็นนะครับแอดเทวดาครับเอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายกำลังสิลงจากฐานแล้วนะครับ สำหรับทีมงานแอดเทวดาครับ แอดเทวดาสองนะครับบังแรกสวยสดงดงามครับพี่น้องครับสี่ร้อยสามสิบห้านะครับอันนี้บังที่สองนะครับ ลุ้นกันชมกันครับว่าผลงานที่สดใสสาบสาคือเก่าบ่ครับแอดเทวดาครับ
ขยับครับ ทุกรถทุกมองทุกวันปลอดภัยนะครับเดี๋ยวสถานที่ ขึ้นสูงสูง ลงช้าตกใกล้ๆได้เวลาหลาย ผลงานแอ๊ดเทวดาจงสุขสาม สองหนึ่งไป
ดันไปดันไปดันไป ดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับสุดยอดครับพี่น้องครับนี่เลย
พวกนี้ชุดเดียวกันกับบั้งแรก
สุดยอดครับพี่น้องครับ
กับเมื่อวาน
แอ๊ดเทวดาครับนี่ครับบั้งไฟขวัญใจมหาชนครับ
มันนั่นราคาไม่อยู่ที่หกสิบ
ไปแล้วไปลูกสุดยอดครับ
สี่ร้อยคือเก่าครับลุ้นที่สี่ร้อยหนึ่ง
ไป
ไปแบบว่องไฟเล็กเลย
โยกลูกโยก พ่อลอยวีครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับ สวยงามมากๆครับโอ้ติดเรียบร้อย สวยสดงดงามครับแอ๊ดเทวดาครับ บั้งที่สองก็ขึ้นที่นี่คือเขาครับมื้อนี้ครับ เก่งของเขาครับพี่น้องครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับ
อย่าไปหัวนะครับว่าไม่หัวหน่อยแต่วันนี้เขาเรา
หางของแอ๊ดเทวดาครับ
ไฟ
เบาครับเบาเบาลงมาเรื่อย
โยกไฟว่อนตีเป็นวงเก็บแคบ
ครับเบาครับช่อง
ยี่สิบผ่านไป
สบายครับสบายครับ
บวกสูงสุดเท่าไหร่ไว้ครับหกสิบ ฮะหกสิบหวานเจี๊ยบ
เบาลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
สามหานาลายด้านขวาพระอาทิตย์นะครับสี่สิบผ่านไป
สบายแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับพอถึงอึง